สวัสดีครับ วันนี้ช่องรถบ้านพาเที่ยวจะพาเที่ยวเมืองซาปาประเทศเวียดนามนะครับ โดยจะเข้าช่องทาง ด่านห้วยโกนจังหวัดน่านนะครับ ผ่านประเทศสปป.ลาวนะครับ เข้าเดียนเบียนฟูนะครับ ไปจุดหมายปลายทางคือ เมืองซาปานะครับ ประเทศเวียดนาม
คืนแรกเราจอดนอนกันที่ปั๊มปตท.ปัว ซึ่งเป็นปั๊มสุดท้ายก่อนถึงด่านห้วยโกนนะครับห่างจากด่านห้วยโกนประมาณ77กิโลนะครับเนื่องจากรถน้ำมันเราหมดนะครับและปั๊มที่นี่ปิด3 ทุ่ม เรามาถึงเลย3 ทุ่มไปแล้วเลยต้องจอดรอเติมน้ำมัน ส่วนรถบ้านผมนะครับจอดไว้2 เดือนนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับทำให้แบตเตอรี่ลิเธียมพัง ไม่มีไฟฟ้าใช้ ก็ได้ประสบการณ์ใหม่นะครับถ้าท่านใดมีรถบ้านนะครับถ้าจอดไว้นานๆต้องชาร์จไว้นะครับไม่งั้นจะพังเหมือนของผมนะครับ ก็แก้ปัญหาโดยพ่วงจากรถของหมอโอนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับที่เดินทางมาด้วยกันนะครับเวลาเดินทางไกลออกต่างประเทศนะครับ มีเพื่อนสักคันหนึ่งก็จะช่วยกันได้เยอะเลยนะครับ ตื่นเช้าเราก็เติมน้ำมันกันเต็มถังแล้วก็มุ่งหน้าสู่ด่านห้วยโกน ซึ่งบรรยากาศ สองฝากฝั่ง เส้นทางนะครับมีสายหมอกตลอดทางนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่สวยมากนะครับเส้นทางเส้นนี้นะครับ มีภูเขาสลับซับซ้อนมีสายหมอกนะครับ ส่วนสภาพเส้นทางนะครับ เป็น ทางกำลังทำนะครับ กำลังขยายเลน นะครับถ้าทำเสร็จแล้ว คงจะสะดวก น่าดูนะครับแต่ช่วงนี้ลำบากหน่อยนะครับ ทริปนี้ผมไปทัวร์กับ คณะของรถมอเตอร์ไซค์นะครับเนื่องจากประเทศเวียดนามไม่อนุญาตให้รถจากประเทศไทยนะครับซึ่งมีพวงมาลัยขวาเข้าไป โดยไม่ผ่านทัวร์ไม่ได้นะครับ กลุ่มของเรามีรถยนต์ไปด้วยกัน3คันนะครับเป็นรถบ้าน2คันรถปิกอัพ1คันนะครับพอมาถึงด่านก็ เซอร์ไพรส์นะครับเจอน้องเบนซ์ไกจินนะครับซึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์ไปถึงยุโรปมาแล้วนะครับร่วมกับคณะของเราด้วยในทริปนี้
โอ้มาเจอตัวจริงเสียงจริงนะครับแอบเป็น FC ตั้งนานนะครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
จะขอติดตามแผนก๊อปปี้
อ๋อ ยินดีครับพี่ทำไว้เป็น guideline แล้วเผื่อมีใครอยากไปบ้างไงเพราะว่าไม่ค่อยมีใครทำลง YouTube ไว้เนาะถ้าเราทำลง YouTube ไว้เวลาใครเขาอยากไปก็จะได้ง่ายขึ้นหน่อย
โอ้โห
ครับ <laughs> ครับ
ขอบคุณมากเดี๋ยวฝากตัวเป็นลูกศิษย์
โอ้ยครับ
ซึ่งผมมีแผนเช่นเดียวกับน้องเบนเขานะครับจะขับรถบ้านคันนี้นะครับเมนิบาร์ไปให้ถึงยุโรปนะครับก็ รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะไปได้ไหม ตอนนี้กำลังจะไปที่ด่านลาวแล้วนะครับ ซึ่งที่ด่านตม.ลาวนะครับค่อนข้างจะรอนานหน่อยเนื่องจากว่ามีเจ้าที่ตม.คนเดียวนะครับต้องใช้เวลานานกว่าจะ ปั๊มพาสปอร์ตขาเข้าได้นะครับ ทำให้คิวทะลุออกไปถึงถนนเลยนะครับ
พอผ่านด่านมาได้นะครับทางก็ยังดีอยู่นะครับ
เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้วนะครับผมเคยขับรถมอเตอร์ไซค์ไปซาปาโดยใช้เส้นทางนี้มาก่อนนะครับซึ่งตอนนั้นถนนหนทางลำบากมากนะครับ รถบ้านไม่สามารถที่จะไปได้แน่นอนตอนนี้กำลังลุ้นนะครับว่าถนนจะดีขึ้นไหม ถ้าเหมือนเดิมนะครับคงจะต้องจอดกลับ ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้ขบวนรถมอเตอร์ไซค์ก็ หนีหายเราไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าเขาจะขับในทาง ลำบากได้ดีกว่านะครับมีแค่2ล้อนะครับของเรา4ล้อค่อยๆหยอดไป ระหว่างทาง อุปกรณ์หลายอย่างก็ คงเคงจะหลุดนะครับ รับแจ้งจากรถคันมาโอประตูตู้เย็นหลุดมาแล้ว1รอบ
โอ้ ลามเป็นเหวแล้วครับ โอ้สภาพเส้นทางนะครับ จอดกินกาแฟข้างทางนะครับ
แก้ว20,000 30
น้องหยัง น้องอะไรน้องเจเป็นคนชงกาแฟให้กินนะครับนี่
เจ
คั้นสดๆเลยนะครับสะอาดมาก นี่
20 บาทเท่าไหร่นะ20 บาท 7,000 กีบ
เจอเด็กน้อยน่ารักมากเลย ทักทายกล้องกันหน่อยเร็ว โอ้อยู่กันกี่คนลูก
มี 5 คน
5 คนเลยเหรอ
ใช่ 5 คน
ชื่ออะไรกันบ้างลูก
ชื่อมิน
มินโอ้โห คนนี้ชื่ออะไร
ชื่อมืด
มืด
แม็กชื่อส้ม
พี่น้องกันเหรอ ทำอะไรกันอยู่ครับ
ลิ้นน้อยครับ
เหรอโอ้เก่งมากลูก
มาเลยครับไปอะไรครับ
ฮะ
มาอะไรครับ
ไปอะไรครับ
จะไปเวียดนามลูกจะขี่รถบัสไปเวียดนาม
ซื้อสั่ง
ไปไหม
ไป
ไม่ไป
ไป
บ่
พาไปขึ้นรถ
ไม่
ดีมากลูก
แม่ไม่ให้ไป
โอเคดีมากลูก
มันรุนแรงมากเลยอะ
หักขวาหัก เดินหน้าตรงๆไปก่อน
หักขวาหักขวาสุดๆเลยหักขวาสุดๆเลยแล้วกัน ขวาสุดเลยครับ
วันนี้เรา เดินทางกัน196กิโลนะครับจาก ด่านชายแดนห้วยโกนถึงโรงแรมมิตรภาพเมืองชัยนะครับ ซึ่งใช้เวลาเดินทาง น่าจะเกือบ10 ชั่วโมงนะครับรวม พัก ทานข้าวด้วยนะครับแล้วก็แวะเที่ยวตามทาง 2-3 จุดนะครับ เนื่องจากสภาพเส้นทาง โหดเอาเรื่องนะครับ เลยมาถึงล่าสุดนะครับซึ่งเขาทานข้าวกันเกือบหมดแล้วนะครับคณะ
ที่นี่อุดมชัยครับ ขี่ไปแล้วขี่กลับไม่ใช่ พรุ่งนี้เรียนวิฟูพรุ่งนี้เวียดนามละ พรุ่งนี้ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งไปเลย
เมืองดำเมืองดำ
เมืองคนไทยดำไทยดำ
เมื่อคืนนี้ ผมก็จอดนอนที่หน้าโรงแรม มิตรภาพนะครับเขามีห้องให้นะครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปนอนนะครับนอนในรถดีกว่าหมดแรงนะครับหมดสภาพเลยนะครับใช้เวลาเดินทางนานทางลำบาก เช้านี้ก็เดินทางต่อนะครับคณะมอเตอร์ไซค์เตรียมตัวเสร็จก่อนออกเดินทางก่อน สภาพเส้นทางดีขึ้นกว่าเมื่อวานนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ ยังลำบากอยู่นะครับมีดินสไลด์ร่องรอยดินสไลด์เป็นระยะระยะนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นภูเขาฝั่งขวาก็จะเป็นแม่น้ำเป็นเหวลึกลงไปนะครับ ค่อยๆคานกันไปนะครับ
ไปเลยห่างเยอะ ตัวนี้เขาเรียกบ้านอะไรนะ
สามแยกตลาดปากน้ำตลาดปากน้ำน้อย
อ๋อ
เลี้ยวซ้ายนี่จะเป็นพงสาลีไง
อ๋อ
พงสาลีก็คือเหนือสุดนะติดจีนเลย
อ๋อที่เราไปข้างหน้าใช่ไหมนี่ครับนี่อาหาร ปลาสดๆเลย นี่ มันเป็นขากวางเลยนะเป็นวะ เรามันสายสัตว์ป่า
แล้วมาเล่าให้ผมฟังว่าเป็นไง
ใครรู้ว่ากินเนื้อเม่นเนี่ยเขาว่าเลยนะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ยายหน่อยเนาะ ยายขายแล้วมันไง
เม่น
เม่นเนาะ
เม่น
อันนี้คือเนื้อเม่นเนาะ
เนื้อเม่นเนื้อหมูป่า
หมูป่า
นี่ไงเขาให้ลอง นี่ไงเม่นร้อนๆเลย เนี่ยชิ้นหนึ่งก็ได้อะ
พี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ต้องกินกับข้าวเหนียว
ขอบคุณครับ
เค็มหน่อยข้าวเหนียวร้อนนะ
เขาจะไม่ใช่พันธุ์ที่บิด
ขอบคุณครับเดี๋ยว
ที่บิด จะเล็กมันป่วยง่าย
กำลังซื้อ เนื้อเม่นกับเนื้อหมูป่านะครับ
สองคนเนาะ
ของผมกี่บาทร้านนี้รับเงินไทยนะครับชื่อร้านนั้นนะโฆษณาร้านอะไร
ร้านนางซอย
ร้านอะไรนะ
นางซอย
นางค่อย นางค่อยนะครับรับเงินไทย มันคืออะไรนะ
ไข่แพง
ไข่แพงเนาะอันละกี่บาท สาหร่ายนะครับเอาหนึ่งอันตักให้เลย ลองชิมดู
อยู่ร้านไหม
เค็มๆ รสชาติออกเค็มๆมันคืออะไรเนาะ เหรอ เหรอ โอ้ อันนี้เขาเอาของ มาขายเนาะ
你个
ไวเยอร์
นี่
เมนย่างที่ซื้อเมื่อกี้นะครับมากินในรถ รสชาติก็โอเคนะครับ ไม่มีกลิ่นคาว ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ป่าน่าจะเนื้อหมูธรรมดาหรือเปล่าจะไม่รู้เลย นี่เป็นไม้กวาดนะครับ เอามาตากแดด
เส้นทางก็จะผ่านระหว่างหมู่บ้านต่างๆไปนะครับ ระหว่างทางก็ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โบกรถแล้วด้วยนะครับก็เลยรับมาด้วยนะครับเป็นชาวเวเนซุเอลา
สวัสดีค่ะ
เก่งมากนะครับมาจากเวเนซุเอลานะครับโบกรถเที่ยวกัน2คน
You guys are YouTuber?
Yes sir.
Ah, really? That's so nice. <laughs>
ด่านกำลังสร้างใหม่นะครับ ตอนนี้เรามาถึงด่านแล้ว
Where you are next border?
Okay. Thank you, thank you.
ถ่ายไกลคนสวยเราหน่อย
ขับรถดีๆค่ะ
แล้วไม่ไปด้วยเหรอ
ไม่ได้ไปค่ะ เดี๋ยววันที่23จะกลับมารับ
โอเครถว่างนะรถว่างขึ้นรถเลย
เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย ออกจากประเทศ ลาวแล้วครับ
พอมาถึงด่านตม.เวียดนามนะครับ เจ้าที่ตม.ก็มาตรวจค้นรถนะครับ พร้อมกับอำนวยความสะดวกให้เต็มที่นะครับเนื่องจากว่า ทางทัวร์ได้มาประสานงานล่วงหน้าแล้วนะครับแล้วก็คณะไกด์ของ ประเทศเวียดนามนะครับก็มารอรับนะครับ เย็นนี้ก็จะไปนอนที่ เดียนเมนฟูนะครับ
พี่ปาครับพี่ปาแปลหน่อยครับ
ไหน
แปล
แปลไม่ออก มีไกด์มารับนะครับ ต่างคนต่างยิงใส่กันแล้ว
คลิปนี้เป็นเรื่องราว เดินทาง ระหว่างประเทศสปป.ลาวนะครับ ตอนคลิปหน้าจะข้ามแดนไปประเทศ เวียดนามนะครับเมืองซาปา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม